ข้อที่ 18 นะคะ เขาบอกว่าคุณโชคลาภเนี่ยได้รับเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท คุณโชคลาภควรมีหนี้สินไม่เกินกี่บาทต่อรายได้ของคุณโชคลาภเอง เมื่อกี้ครูบอกแล้วหนี้สินนะคะ ต้องไม่เกินเท่าไหร่คะ1 ใน 3 ของ เงินเดือนเรานั่นเอง เพราะถ้าเกินนั้นนะคะเราจะไม่สามารถจ่ายหนี้สินได้ หรือว่าเราอาจจะเดือดร้อนที่ว่าจะต้องไปกู้เงินนะคะเราลองมาคำนวณ เงินเดือนของคุณโชคลาภคุณโชคลาภควรมีหนี้สินต่อเดือนเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์เลยเขาบอกว่าอะไรคะเมื่อกี้ที่ครูบอกสูตรการคำนวณหรือแนวคิด เขาบอกว่ารายได้นะคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วย3นั่นเอง เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณโชคลาภอยู่ที่ 25,000 บาทนะ หารด้วยอะไรคะหารด้วย3ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จะตอบ 8,333.33 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควาย